สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันกับ Gen M Gamer แล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาไกด์แนะนำนะครับ ประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ตามด้านบนนี้เลย จะเป็นยังไงลองไปรับชมรับฟังนะครับ ไป let's go มาครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับประดับชิ้นแรกนะครับ ก็คือเจ้าแหวนนี่นี่เองนะครับ Silver Radiant Ring นะครับ ความสามารถก็คือ Attack บวก เจ็ดสิบห้า ครับ Strength บวก สี่ Dex บวก สี่ ครับ ตีกายภาพ สาม เมื่อบวก สิบ นะครับ damage กายภาพบวก สาม นะครับ ตีบวก สิบห้า นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง เอ ที เค ต่อ หนึ่ง point บวกนะครับ เมื่อบวก สิบแปด นะครับ จะได้เจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับนี้ก็จะ drop จากเจ้าบอสใหม่นะครับ คาเคนนะครับ ต่อมานะครับ เป็น Silver Radiant Earring นะครับ ได้ เอ ที เค เจ็ดสิบห้า Strength บวก หก damage skill บวก สาม แล้วก็ damage กายภาพครับ บวก สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวก สิบ นะครับ บวก สิบห้า Strength บวก หก แล้วก็บวก สิบแปด เจาะเกราะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสำหรับเมื่อใส่เป็นเซตคู่นะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะบวก damage กายภาพนะครับ ให้ตัวเองครับ และสมาชิกในปาร์ตี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มีอายุการใช้งาน ยี่สิบ วินาทีครับ ต่อไปเป็นเซตที่สองนะครับ อ่าก็จะมี Silver Radiant Ring อ่าแล้วก็ตาประทับนะครับ เข็มกลัดนะครับ drop จากกล่องคอนเทล่านะครับ ซึ่งเราเอาประดับไปย่อยนะครับอ่าต่อไปเป็นเซตคู่นะครับ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะบวก Attack Speed นะครับ ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้สมาชิกใช้งานได้ ยี่สิบ วินาทีนะครับสำหรับเซตต่อไปเป็นแหวนนี่ครับ Guardian Ring ครับ ความสามารถก็บวก Attack เจ็ดสิบห้า นะครับ Vit หก Max เอช พี หนึ่งพัน บวก สิบ ได้ Vit บวก ห้า ครับ บวก สิบห้า นะครับ ก็จะได้ เอช พี สิบ ต่อ หนึ่ง point นะครับ บวก สิบแปด นะครับ จะบวก Max เอช พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าประดับนี่จะ drop จากบอสคาเคนเหมือนเดิมนะครับ เซตคู่ก็จะเป็นเจ้าสร้อยตัวนี้นะครับ Guardian Pendant ครับ อ่า เอ็ม เอ ที เค บวก เจ็ดสิบห้า Dex บวก สาม Int บวก สาม นะครับ บวก Heal สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวก สิบ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เมื่อบวก สิบห้า นะครับ ก็จะได้ Healing นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สิบแปด ก็จะลด delay นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับนี้หาได้จากกล่องคอนเทล่า เอาประดับไปย่อยๆนะครับ มาดูเซตคู่นะครับ เมื่อทำการ heal นะครับ จะมีโอกาสนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดใช้งานนะครับ Protect Light ครับ ให้ปาร์ตี้นะครับ และเพื่อนที่ได้รับด้วยเป็นโล่ป้องกันนะครับ ทุกคนก็จะได้รับการรักษานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ไม่สามารถซ้อนกันได้นะครับ สำหรับเซตต่อไปเป็นเจ้า Guardian Ring นี่ครับ ไปดูคู่ของมันครับ Guardian Bell นะครับ Attack บวก เจ็ดสิบ ห้า VIT บวกหก Healing บวกสาม เมื่อบวกสิบจะป้องกัน damage กายภาพนะครับบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบห้าจะลด damage เวท สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบแปดนะครับจะลด delay skill นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประดับนี่ก็ drop จากกล่องคอนเทล่าเหมือนเดิมนะครับมาดูเซตคู่กันครับเมื่อถูกโจมตีนะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดความเสียหายทางกายภาพให้ตัวเองและสมาชิกในปาร์ตี้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับไม่สามารถใช้ซ้อนกันได้นะครับมาดูเซตต่อไป ดาว Armband ครับประดับนี้ก็จะ drop จากกล่องนะครับพอนเทล่าเหมือนเดิมความสามารถของประดับก็คือ MATK เจ็ดสิบห้า Dex บวกหก skill damage บวกสามเมื่อบวกสิบนะครับ damage เวทบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกสิบห้า Dex บวกหกแล้วก็บวกสิบแปดจะบวกลดไล่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เซตคู่ก็คือใส่กับดาวลิงครับความสามารถก็คือ MATK บวกเจ็ดสิบห้า Int บวกหก MATK บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบจะบวก damage เวท สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบวกสิบห้านะครับจะบวก MATK ต่อหนึ่งหน่วยนะครับบวกสิบแปดนะครับจะได้เจาะเกาะเวทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ประดับนี้ก็จะ drop จากเจ้าคาเคนเหมือนเดิมครับความสามารถเซตคู่ของประดับนี้นะครับเมื่อใช้เวทมนต์นะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะบวก damage เวทนะครับให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็สมาชิกในปาร์ตี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับสำหรับเซตต่อไปนะครับเป็นดาวบูสนะครับประดับนี้ก็จะ drop จากกล่องเหมือนเดิมความสามารถของประดับนะครับ MATK เจ็ดสิบห้า นะครับ VIT บวกหก Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบ เอช พี บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวกสิบห้านะครับ Int บวกหกบวกสิบแปดนะครับจะลด delay ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่คู่กับดาวลิงนะครับความสามารถคู่นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยเวทนะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลด delay skill นะครับให้ตัวเองและปาร์ตี้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับต่อไปมาดูประดับเดี่ยวกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น Flame Spirit นะครับบวก ATK เจ็ดสิบห้า Strength บวกหก damage skill บวกสามนะครับเมื่อตีบวกสิบได้ damage skill บวกสามนะครับเมื่อเราบวกสิบห้านะครับเมื่อเราโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะไล่นะครับ Law of Red Flame นะครับ damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบแปดนะครับก็จะบวก ATK ตามการตีบวกสูงสุดนะครับอ่าต่อไปเป็นประดับน้ำนะครับ MATK บวกเจ็ดสิบห้า Int บวกหก MATK บวกสาม damage เวทบวกสามนะครับเมื่อบวกสิบห้ามีโอกาสไล่เวทนะครับอันนี้เป็นเวทน้ำนะครับ damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบแปดนะครับก็บวก MATK ตามการตีบวกต่อไปเป็นประดับดินนะครับ MATK เจ็ดสิบห้า VIT บวกหก Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ บวก heal ครับ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวกสิบห้านะครับเมื่อเราใช้ skill heal มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะไล่อ่า Whisper of Green นะครับ damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวกสิบแปดนะครับก็จะบวก Max เอช พี สิบนะครับต่อ point ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นประดับนี้ครับ Golden Shin Spirit นะครับ Attack เจ็ดสิบห้า เอ จี บวกสี่ Luck บวกสอง At Speed บวกสาม นะครับเมื่อบวกสิบมีโอกาสได้ damage กายภาพ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบห้านะครับก็จะไล่เวท Law of Golden Shin นะครับ damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อบวกสิบแปดนะครับก็จะได้ ATK หนึ่งหน่วยต่อการตีบวกนะครับประดับพวกนี้นะครับก็จะหาได้จากกล่องนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องที่พอนเทล่าไปมาครับก็มาถึงที่เมืองพอนนะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับตรงกลางพอดีก็กดเข้าไปอ่าก็จะเป็นรวมประดับนะครับ กล่องประดับเลเวลต่างๆนะครับ เราก็จะใช้หินอันนี้ในการแลกนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับต่อไปเรามาดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับก็จะใช้หิน หนึ่งพันห้าร้อย อันนะครับหินอันนี้ได้มาจากการย่อยนะครับ ย่อยประดับที่เราไม่ใช้หรือเหลือใช้แล้วครับอ่าเดี๋ยวผมทำการย้ายให้ดูนี่ครับก็ประดับที่เหลือใช้นี่เราก็จะได้หินตามนี้เลยครับ อ่า นี่ครับกดย่อย อ่าเราก็จะได้หินมาทีละเล็กทีละน้อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับต่อมาประดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับจะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนะครับหิน หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งหมดนะครับหนึ่งรูนะครับมีโอกาสที่จะได้ประดับเดียวนะครับแบบไม่เป็นเซตนะครับมีโอกาส drop สองรูนะครับนอกนั้นจะเป็นหนึ่งรูครับส่วนประดับสองรูทีนี้ครับเราจะใช้นี่ครับเป็นคล้ายๆดวงไฟสีม่วงๆนะครับซึ่งไอ้ดวงไฟเนี่ยเราได้จากการเปิดกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเปิดหนึ่งครั้งเราจะได้ไฟนี่หนึ่งอันนะครับก็เก็บสะสมจนครบสิบสามอันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับไกด์ประดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer ด้วยนะครับเราจะมีคลิปอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณครับ